ยินดีต้อนรับสู่รายงานวิเคราะห์ตลาดจาก Fullerton Markets พบกับเราเพื่อวิเคราะห์ข่าวสารและแนวโน้มล่าสุดในตลาดประจำสัปดาห์นี้ โดนัลด์ทรัมป์ได้จัดตั้งกองทุนสำรองบิตคอยน์เชิงกลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาตามที่ได้ให้สัญญาไว้ในช่วงหาเสียง แต่ตลาดกลับตอบสนองค่อนข้างเฉยเมย บิตคอยน์ยังคงอยู่ที่ระดับ 88,000 ดอลลาร์ หลังจากราคาลดลงในช่วงแรก นักวิเคราะห์มองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการประนีประนอม เนื่องจากกองทุนสำรองจะได้รับเงินทุนจากสกุลเงินดิจิทัลที่ถูกยึดมา ไม่ใช่จากการซื้อใหม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณการสนับสนุนของทำเนียบขาวต่อสินทรัพย์ดิจิทัล แต่มันก็ยังขาดการสนับสนุนทางกฎหมายและอาจถูกเลิกได้ด้วยคำสั่งในอนาคต นักลงทุนแบบดั้งเดิมยังคงระมัดระวัง โดยมีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจมหภาคที่กำลังกดดันตลาด สกุลเงินดิจิทัล BTC USD กรอบเวลา 4 ชั่วโมง หลังจากแกว่งตัวอยู่ที่ระดับ 100,000 ดอลลาร์ ราคาได้ลดลงเหลือ 78,000 ดอลลาร์ เนื่องจากอิทธิพลของสถาบันขนาดใหญ่ทำให้รอบนี้นอตแตกต่างกความสำคัญ ความผันผวนของบิตคอยน์ในตอนนี้ดูเหมือนจะถูกควบคุมโดยการซื้อขายมากกว่าการลงทุน ซึ่งนำไปสู่การที่ราคาเคลื่อนไหวออกด้านข้างบ่อยขึ้น หุ้นบรอดคอมเพิ่มขึ้น 6%หลังจากผลประกอบการไตรมาสที่น่าพอใจสูงกว่าที่คาดการไว้ที่1ดอลลาร์60 เซนต์ต่อหุ้น จากรายได้ 14,920 ล้านดอลลาร์ ความต้องการที่ขับเคลื่อนด้วย AI ได้เพิ่มรายได้ขึ้น 25% 15% ถึงแม้ว่าหุ้นจะลดลง 19%ในปี 2025 เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับภาษี แต่นักวิเคราะห์ยังคงมองในแง่ดี รายได้จาก AI ของ Broadcom เพิ่มขึ้นอย่างเร็ว 77%เป็น 4,100 ล้านดอลลาร์ โดยคาดว่าจะดัด 4,400 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสหน้า บริษัทกำลังพัฒนาชิป AI แบบกำหนดเองสำหรับลูกค้าข่าว ราใหญ่ๆ ซึ่งเสริมสร้างแนวโน้มการเติบโตในระยะยาว AVGO กรอบเวลา 4 ชั่วโมง หลังจากขึ้นไปถึงจุดสูงสุดตลอดกาลที่ 250 หุ้นกำลังก่อตัวเป็นรูปแบบขาลงในช่วง 59 วันที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม แนวรับที่แข็งแกร่งที่ 185 ได้กระตุ้นให้เกิดช่องว่างขาขึ้น ซึ่งได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากรายงานผลประกอบการ พิจารณาซื้อระยะสั้น โดยมีเป้าหมายที่ 220 เศรษฐกิจยุโรปกำลังประสบปัญหา โดยมาริโอ เซนเตโน ผู้วางนโยบายของ ECB แสดงความกังวลเกี่ยวกับการเติบโตที่ชะลอตัว ECB ได้ปรับการคาดการณ์ GDP 2025 ลงเหลือ 0.9% เอสังอีเซนและสังเกตเห็นการลงทุนและการส่งออกที่อ่อนแอภัยคุกคามจากภาษีของสหรัฐ ยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนแรงผลักดันที่อาจเกิดขึ้นได้ อาจมาจากการเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมของยุโรป ในขณะเดียวกัน ECB ได้ลดอัตราดอกเบี้ยและแนะนำให้มีการปรับลดเพิ่มเติม แม้ว่าอัตราจะยังไม่แน่นอน ตลาดมีความคิดเห็นแตกต่างกัน ว่าจะมีการปรับลดอีกครั้งในเดือนเมษายนหรือไม่ EURJPY กราฟรายวัน หลังจากแตะจุดสูงสุดที่ 166 ในไตรมาสที่ 4 ปี 2024 คู่เงินนี้ได้ก่อตัวเป็นรูปแบบขาลงมาเกือบ 6 เดือนแล้ว โซนความต้องการที่ 156 สร้างการฟื้นตัวชั่วคราว และราคามีแนวโน้มที่จะลดลงกลับไปใกล้ 112 ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวต้านแบบไดนามิก ติดตามชมเพื่อเจาะลึกความเคลื่อนไหวของตลาด และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต พวกเราคือ Fullerton Markets.